แจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ว่าจะเกิดลมพายุฝนตกหนัก ในเขตพื้นที่ภาคตะวันตกของประเทศ อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาตะนาวศรี ขอแจ้งเตือนให้ประชาชนได้เตรียมตัวอพยพขึ้นที่สูง และแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือโดยด่วน
ศูนย์สายลมแจ้งข่าว สายลมได้รับการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะเกิดพายุที่บริเวณภาคตะวันตกของประเทศ อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม รวมถึงพายุกันโชกอย่างรุนแรง ขอเตือนให้จังหวัดดังต่อไปนี้เตรียมตัวรับมือ จังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง อำเภอจอมบึง อำเภอปากท่อ โดยเฉพาะบริเวณที่ติดกับเทือกเขาตะนาวศรี
ซี คิว ซี คิว ซี คิว แม่ข่ายได้รับการแจ้งเตือนภัยจากศูนย์สายลม เรื่องการเตือนภัยพายุที่บริเวณภาคตะวันตกของประเทศ รวมทั้งจังหวัดราชบุรี
ขอแจ้งให้ลูกข่ายอาสาสมัครกู้ภัยและนักวิทยุอาสาสมัครเตรียมความพร้อม
ในการเข้าช่วยเหลือเหตุในทันที
แม่ แม่แม่แม่เป็นอะไรนะแม่
น้อย
แม่ แม่
น้อยเอ็งไปตามคนในหมู่บ้านมาช่วยแม่ไปลูกไป
แม่เป็นอะไรนะ ครับแม่ พี่ครับพี่ครับไปช่วยแม่ผมหน่อยครับแม่ผมอยู่บ้านแล้วครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็น ใจเย็นครับ ซี คิว ซี คิว ซี คิว ขณะนี้มีเหตุบ้านถล่มมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในตัวบ้านต้องการ ด่วน
ซี คิว ซี คิว ซี คิว จากอาสากู้ภัยสองสามเก้า ซี คิว จากอาสากู้ภัยสองสามเก้า
แม่ข่ายฉุกเฉินวสองอาสากู้ภัยสองสามเก้าสัญญาณวสิบหกขีดหนึ่งลองติดต่อมาใหม่เปลี่ยน
แม่ข่ายฉุกเฉินจากอาสากู้ภัยสองสามเก้าวสองเปลี่ยน แม่ข่ายฉุกเฉินจากอาสากู้ภัยสองสามเก้าตอนนี้โมบายไม่สามารถเข้าพื้นที่ประสบภัยได้ ขอให้แม่ข่ายฉุกเฉินประสานงานขอเส้นทางใหม่ด้วยเปลี่ยน
สายลมแจ้งข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากปริมาณน้ำฝนสะสมจำนวนมากตามเทือกเขาตะนาวศรีเขตอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีอาจจะทำให้มีน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้ตามแนวเขา ขอให้แจ้งเตือนประชาชนโปรดระมัดระวังการเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงภัย
สายลม วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้าถ้าหากว่าอยากให้มีกำลังสูงขึ้นไปก็อาจจะต้องเร่งแรงไปไปหน่อยถ้าอยากให้เต็มที่
ศูนย์สายลมแจ้งคำแนะนำเรื่องการใช้วิทยุในสถานการณ์ฉุกเฉิน ศูนย์สายลมได้รับคำแนะนำจาก วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า ได้พระราชทานคำแนะนำให้นำรถยนต์ติดตั้งเครื่องรับส่งวิทยุเป็นสถานีวิทยุเคลื่อนที่ไปจอดปฏิบัติการโดยให้พิจารณาคัดเลือกสถานที่สูงๆเพื่อเป็นสถานีย่อยถ่ายทอดข้อความรายงานระหว่างนักวิทยุอาสาสมัครกับนักวิทยุอาสาสมัครอื่นๆที่มีสถานีวิทยุที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงทำให้สามารถติดต่อสื่อสารได้ในรัศมีไกลเป็นพิเศษ
ซี คิว ซี คิว ซี คิว จากโมบายอาสาสองสองสี่ ซี คิว ซี คิว ซี คิว จากโมบายอาสาสองสองสี่ ซี คิว ซี คิว ซี คิว จากโมบายอาสาสองสองสี่
รับคิวจากอาสากู้ภัยสองสามเก้าแจ้งโมบายอาสาสองสองสี่ส่งข้อความถึงแม่ข่ายฉุกเฉินประสานงานขอเส้นทางเข้าไปยังพื้นที่ภัยพิบัติเส้นทางใหม่ เนื่องด้วยเส้นทางเดิมชำรุดเสียหายเป็นอย่างหนักเปลี่ยน
วสองวแปดโมบายอาสาสองสองสี่จะดำเนินการแจ้งแม่ข่ายฉุกเฉินเพื่อขอเส้นทางให้ใหม่เปลี่ยน
รับจากอาสาสองห้าศูนย์
แจ้งขอความช่วยเหลือจากอาสาสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ออกวสี่พื้นที่ประสบภัยมีเหตุบ้านถูกพายุพัดพังทับผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ต้องการเครื่องมือยกของหนักช่วยเหลือผู้ประสบภัยณที่เกิดเหตุด่วนเปลี่ยน
วสองวแปดโมบายอาสาสองสองสี่ จะดำเนินการแจ้งแม่ข่ายฉุกเฉินเพื่อดำเนินการขอความช่วยเหลือไปยังลูกข่ายต่อไปเปลี่ยน
แม่ข่ายฉุกเฉินได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากอาสาสองสองสี่ลูกข่ายท่านใดออกวสี่แล้วมีอุปกรณ์ยกของหนักขอประสานงานเข้าช่วยเหลือณพื้นที่ประสบภัยเปลี่ยน ศูนย์ฉุกเฉินแจ้งลูกข่ายทุกคนทราบขณะนี้เครือข่ายย่อยสามารถเชื่อมสัญญาณจากโมบายที่ออกปฏิบัติงานทุกคันได้แล้วเปลี่ยน